กระแสดรอปงานหมดแม้เป็นนางเอกตัวท็อปของช่องสาม ชีวิตพลิกทำอะไรก็ถูกวิจารณ์ แต้ว ณฐพรตอบกลับด้วยภาพเซตนี้หุ่นไม่สวยจริงไหมชีวิตดีดี lucky in game แถม lucky in love สุดๆ สำหรับนางเอกหน้าสวย แต้ว ณฐพรที่ช่วงนี้งานรุมเพียบ ทั้งงานละครโฆษณา ส่วนเรื่องความรักกับนักธุรกิจหนุ่มในประนายก็ไปได้สวยขึ้นทุกวัน ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวประเทศออสเตรเลีย พร้อมอวดโมเมนต์สวีทหวานรัวๆ ล่าสุดสาวแต้วได้อัปเดตชีวิตผ่าน Nine Entertain ว่าทริปเที่ยวออสเตรเลียกับแฟนหนุ่ม ถือเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้ของขวัญตัวเองหลังทำงานหนัก นอกจากนี้สาวแต้วยังยอมรับงานพรีเซนเตอร์หาย ซึ่งก็เป็นไปตามวัยต้องหลีกทางให้น้องๆรุ่นใหม่บ้าง จริงๆตนก็ยังรับได้เรื่อยๆ แต่ก็ให้เกียรติริ้วรอยบนหน้าด้วย แต่ถ้ามีสินค้าตัวไหนยังสนใจ ก็เข้ามาได้ทั้งตัวพร้อมรับและทำงานให้เต็มที่เสมอ ส่วนกฎรับงานยังคงมาตรฐานว่าต้องเป็นของที่ตนใช้จริง ชอบจริงถึงกล้าพูด หมดยุคที่จะมาแค่ถือสินค้าผ่านๆแล้ว หลอกให้คนเชื่อ และก่อนหน้านี้สาวแต้วเจอประเด็นเรื่องหุ่นที่บอกกันว่าผอมเกินไปหรือเปล่า บางก็บอกหุ่นไม่สวยต่างๆนานา จนเธอออกมาเผยว่าหลายคนบอกผอมเกินไป แต่จริงๆเธอนั้นก็ดูแลรูปร่างตัวเองอย่างดี ทั้งเรื่องการออกกำลังกายและเรื่องอาหารการกิน ล่าสุดสาวแต้วโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม สาวแต้วออกมาในชุดออกกำลังกาย อวดหุ่นล่าสุดกล้ามหน้าท้องเป็นคลื่นสวยมาก หุ่นกระชับสุดๆ พร้อมทั้งแปะวิดีโอตอนออกกำลังกาย ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเข้ามาชมเรื่องหุ่นไม่ขาดสาย นอกจากนี้เราก็ได้นำภาพและคลิปอื่นๆ ในสถานที่ฟิตเนสของเธอมาให้ชมกันเพลินๆด้วยจ้า ไปชมกันเลย และเผยว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้ฉายาว่าเป็นคนที่ไม่มีขาวเลย แต่อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้พลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังมือ อะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมด ซึ่งทุกอย่างที่เอาไปใส่ในโซเชียลมีเดีย คือการที่เรากดโพสต์ของเราเอง ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น และยอมรับถึงสิ่งที่เกิดขึ้น